ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าวิเศษลักษณะของ สัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิก็คือ ปัญญา เห็นชอบ คือเห็นใน ความจริงที่เรียกว่า อริยสัจ ทั้งสี่ข้อก็คือทุกข์ สภาพที่ ทนอยู่ได้ยาก เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นทางกายทางใจ คนที่มี ความทุกข์ ก็จะทุรนทุราย อยู่ในสภาพของความเป็นทุกข์ ทนอยู่อย่างลำบาก กายลำบากใจ สมุทัย เป็นสาเหตุให้ เกิดทุกข์ คือเป็นต้นเหตุของทุกข์ นิโรธ ความ ดับทุกข์ และมรรคคือข้อปฏิบัติให้ ถึง ความดับทุกข์ สัมมาทิฏฐิคือ การเห็นชอบตาม ทำนองคองธรรมอีกว่า ทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว มารดาบิดาเป็นผู้ที่ มีคุณ มีความเห็นถูกต้องตาม ความเป็นจริงว่า รูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยอยู่ใน สภาพไม่เที่ยง อยู่ในสภาพที่เป็นทุกข์ และอยู่ในสภาพที่ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ที่สุดแล้วก็จับต้องไม่ได้ สภาพ จะเป็นอย่างนั้น วิเศษลักษณะของสัมมาทิฏฐิท่านก็ แยกออกไปเป็น สามประการก็คือ สัมมาทัศนะ ลักษณะ มีปัญญา เห็นชอบเป็น ลักษณะ ก็คือเห็นชอบตาม อริยสัจทั้งสี่แล้วก็เห็นชอบตาม ทำนองครองธรรม เห็นชอบว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในประการที่สอง ตถาปะ กาสนะลสา มีการประกาศความ ถ่องแท้ เป็นกิจ ที่สุดแล้ว สภาวะความเป็นจริง ก็คืออริยสัจทั้งสี่ เป็นความถ่องแท้เป็นความแน่นอนที่ เราทั้งหลายต้อง เข้าไปรู้ใน สัจธรรมที่ แท้จริงของชีวิต ในประการที่สาม อวิชันทะ กาละ วิทังสนะ ปจุปทัฏฐานา มีการ กำจัด ความมืด คือ อวิชชา เป็นผล สัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบ ก็มีหน้าที่ที่จะ กำจัดความมืด อวิชชาคือความไม่รู้ ออกไปจาก จิตของ ผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติตาม ธรรม ได้ดีแล้วได้ถูกต้องแล้ว ตามครรลองของ อริยมรรคมีองค์แปด อาตมาภาพก็นำ พระธรรมคำสั่งสอนในทาง พระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ โยมได้ รู้จัก ความจริง ว่า สิ่งที่หุ้มห่อจิตของเราก็คืออวิชชา ทำให้จิตของเรามีความมืดมิด ทำให้เรา ไม่รู้สภาวะตามความเป็นจริง ความหลงอันเป็นเหตุที่ไม่รู้จริงในอริยสัจทั้งสี่ อาตมาภาพก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เจริญพร